เปลี่ยนนิสัยได้เที่ยว พรีเซนต์
แต่ผมอยากจะฝากไว้ว่า เราจะอยู่กับครอบครัวทะเลาะกันบ้างแหละนะครับผมเข้าใจแต่ว่ามันจะทะเลาะกันไม่นาน แล้วมันจะ ทะเลาะกันด้วยความรุนแรงที่น้อยลง ให้เป็นคำคมไปว่า ทุกกฎไตรลักษณ์มีให้ประจักษ์ในใจตัวเอง
ตอนนี้นะคะแพลก็ได้ฟังพี่ขุนเขานะคะ สัมมนา เรียกเขาว่าพี่เฉย
เขาอยู่ไหนอะ
สัมมนาเรียบร้อยแล้ว คือเป็นกันเองมากแล้วก็พูดดีมากคือแบบ ดีใจที่ตัดสินใจมา เดี๋ยวตอนนี้จะเอาหนังสือไปให้เขาเซ็นค่ะ ไปหา
อ้าวเมื่อกี้ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้เล่นเกมได้หนังสือฟรีมาเล่มหนึ่งค่ะ สมองเศรษฐีค่ะ มีลายเซ็นแล้วด้วย แต่ว่าเดี๋ยวจะไปที่บูธค่ะ เพื่อที่ว่าจะให้เซ็นอีก3เล่มที่เป็นของเราที่เราเอามาจากบ้านค่ะ
มันสูงแค่ไหนมันกว้างแค่ไหน เวลาทำ
อย่าไปหด
คุณรู้ไหมคะ ผู้หญิงเนี่ยจะกินอะไรกันมาก็แล้วแต่ มันจะเก็บไว้ที่ไหนคะ หน้าท้องเราดังกระเป๋าจิงโจ้ เพราะมันคิดว่าเราจะมีลูกตลอดเวลา
ค่ะเพื่อนๆคะเมื่อกี้ค่ะ เราเดินเล่นที่งานนะคะ แล้วก็เจอน้องคนนี้ค่ะเขาเอาหนังสือเล่มนี้มาขาย 70 วิธีลดความอ้วนค่ะ ผู้หญิงอ้วนๆอย่างเราไม่ซื้อก็บ้าแล้วค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ไม่ใช่เพราะว่าอยากลดความอ้วนนะคะน้องเขาแถมขนมค่ะ <laughs> ซื้อเลยค่ะ เอาตังค์มาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แพรก็ได้ลงทะเบียนที่บูธนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ คือถ้าเพื่อนๆมี Facebook กดไลค์กดแชร์นะคะ Health and Cuisine ค่ะ เพื่อนๆก็จะได้ถุงผ้าแบบนี้ ซึ่งข้างในมีหนังสือ The Secret ชีวจิต แล้วก็ขนมนิชชินค่ะ ได้มา2อันเลย งานนี้เนี่ยนอกจากที่จะมาซื้อของดีๆแล้วเนี่ย ก็ยังได้ของฟรีเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจอีกตามมาเลยค่ะ
อร่อยไหม
ไปเดิน ไปกินต่อ
ไปเติมได้อีกใช่ไหม
ได้อีก